สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยก็ หลังจากที่ อาจารย์ใหญ่หรือว่าคุณพ่อเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นบ่สบายก็ ออกมาก็อ่ะเริ่มสิมีแฮงแล้วล่ะว่า เสร็จแล้วครับเนี่ย จะเป็นเอาเวลาใดไปเฮ็ดบุเนี่ย ก็นี่นะครับเตรียมส่งงานครับอันนี้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบ่มี อ่าปัญหาอิหยังก็นี่แหละครับจะได้ส่ง นี่ครับสามคิวครับกับอาจารย์ผู้ที่ถาผู้ที่ล้อนะครับเนาะครับ ระวังที่ล้อผู้ใด อ่าที่สิยกเลิกหรือว่าบ่เอาก็ได้ครับมีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็โทรมาบอกกันครับขอแค่โทรมาบอกผมผมก็ เฮาก็โทรมาคุยกันเลยบ่ยากครับว่าเออว่าบ่เอาแล้วหรือว่าจังใดก็ จังว่ากันนะครับเนาะส่วนอาจารย์ผู้ที่ล้อก็เอ่อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวก็นี่ครับให้
ลูกชายเราอยู่หันมาบอกลูกชายมาหานะ
ให้คุณพ่อนี่นะครับเฮ็ดทยอยเฮ็ดให้ ก็นี่ครับสามหลังนี่ก็สวยๆเลยครับคือเก่าแล้วล่ะ คนผู้เก่าเฮ็ดนะครับเนาะก็ เหมือนเดิมน่าใช้งานเหมือนเดิมก็เสร็จเรียบร้อยก็สิได้ส่ง นี่ครับก็บ่ได้มาเล่นน้ำ คุณพ่อตะโดนแล้ว อ่ะครับไปถามข่าวเบิ่งเป็นจังไดบัดเนี่ยซุมื้อเนี่ย นี่ครับเอาคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไหนคุณพ่อ
เออก็เพราะ กับว่าเต็มร้อยปานใดดอก
เตี่ย
อืม มอง
หมอเขาว่าเป็นหยังก็ว่าน่ะ
หมอเขาว่าลำไส้อักเสบ
โอ้ยเนาะจังแม่น
ลำไส้เปื่อย
เตี่ย
อ่านั่งโดนนั่ง
โอ้นางโดน
<laughs>
โอ้หมอว่านางโดนโพด
เออ
บ่ลูกยางไปต้อนนกจักเที่ย
แม่น
เตี่ย
ธรรมศาสตร์หมอก็บ่รู้จัก
โอ้
หลักไปอยู่
โอ้หลับไป เป็นได้แล้วบัดเนี่ย ก็เฮ็ดได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าสิบ่ได้เร็วคือเก่า
เตี่ยโอ้เอาแต่ถ้าได้ก็เฮ็ดไปนั่นละ
คันนั่งกับโดนหลายก็ลุกขึ้นไปหา พักผ่อนเมืองนอนเมืองโทรทัศน์
เออ
เออขี้เดียนก็มาเฮ็ดอีกมันก็ได้สามหลัง
เตี่ย โอ้ ก็ หลายอาจารย์อยู่ดอกเพิ่นก็โทรมาถามข่าวคุณพ่ออยู่ว่าให้เราเซาไว้เด้อว่าซั่น
ละสาธุสมพรปาก
เออ อ่าก็ว่ามื้อนั้นโยเพิ่นก็เบิ่งอยู่ก็ลงคลิปก็บอกเพิ่นว่าอั่นคุณพ่อบ่สบายว่าซั่นเข้าโรงพยาบาลก็แต่ว่าเราออกมาแล้วแล้วก็ เพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจหลายคนอยู่ว่าเออให้เราเซาไวๆเด้อว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆที่สู่ผู้สู่คนก็ได้
อืม
มีโชคมีลาภกินน้ำกัน
ครับก็
ลำลำรวยๆแม่น
อันนี้นี่ส่งได้เลยเนาะพ่อเนาะเนี่ย ก็ยังมาครับกับผมก็เช็คแล้วละเมื่อกี้ก็ได้ก็ เฮ็ดสีกันนี่นะครับเฮ็ดนิดๆผมก็บอกแล้วว่าผมจะเน้นสีคันควงอันจุดที่ว่ามันเหลี่ยมๆอ่าส่วนใดที่ว่าผมบ่ได้พ่นหรือว่าอาจารย์ อยากสิเอาไปพ่นเพิ่มเติมก็ได้ครับเพราะว่าผมพ่นเพราะว่าผมก็พ่นนิดเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวพ่นหลายมันสิดำโพดมันสิบ่งามอีกละ
เออที่แรกพ่อกับคนลงมันโอ้ยมันดำปื้อโอ้ยบ่คือดอก
อืม นั่นว่าตั้งแต่คุณพ่อกับพ่นว่านั่นน่ะแล้วว่าแล้วพ่นเบิ่งแล้วมันแล้วว่าแล้วพ่นมันพ่นดำพ่นว่าซั่น
มันดำเป็นหม่องเป็นหม่องมันบ่ดำ
อืมเพราะว่าแล้วนะครับผมก็เลยมาพ่นเองนั่นละก็นี่แหละครับเรียบร้อยเดี๋ยว นี่ครับครับ รอบนี้ก็ คือเก่าแหละครับงานคนผู้เก่าเฮ็ด ถึงสิบ่คือกันอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกหลังแต่ว่าก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่แล้วเพราะว่าเอกลักษณ์ของคุณพ่อก็ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ ส่วนซี่นี่ก็คือเป็นว่านี่แหละครับรุ่นที่ละไป คันผู้ใดอยากได้ห้างก็สร้างมาโลด จะบอกแล้ว
ห้างแล้วก็ยันนกตายนะคือบ่เก็บบา ไปเก็บอยู่บ้านนี่ก็เอาอันโอ้ เอาอย่างห่อก็ตายไป
เตี่ย
เอาด่างห่อแล้วปูตาย
อืม
เราอยู่ขอนแก่นหลายหลายนกไปต่อ
โอ้ โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่ขอนแก่นเตี่ย ผู้เพิ่นมาเล่นน้ำพอน่ะ
แม่นซื้อว่าเก็บคือกัน
โอน เตี่ยนกหลายคัก
หลายครับ
โอ้
โอ้ยไปจะมือปูนะเอารถไปเออสันดอกให้อยู่ดีมีแห้งก่อน
เตี่ยเดี๋ยวคัน
ไปนอนจะคืนหนึ่งโอ้ยได้มา ท่านท่านก็เอาดางไปกลางเนี่ยได้มาไปส่งปุ๋ยนะว่า
โอ้ยออกคักเถอะ เอาดังไปกลางเอาพันนะ
มีอ่างอยู่ สี่ตัวเลี้ยงไว้อ่างเสียงใหญ่มัน
เตี่ยโอ้เราก็เป็นเซียนนกคือกันวันเถอะ
มันก็ว่ามันเสียนปานใดดอกมันก็หัดน้ำพรเนี่ย
เตี่ยโอ้ มาหัดน้ำพอนี่แหละเตี่ย
เออแต่กี่เฮียนอยู่น้ำกัน
เตี่ยโอ้
กี่บ้านอยู่น้ำกันอย่างนี้มัน
เพิ่นไปเฮ็ดงานพุ่นเตี่ยหรือจังได
ได้ไปเห็นงานขอนแก่นเฝ้าสวนให้เขา
โอ้ไปเฮ็ดงานขอนแก่นบัดนี้ โอ้ไปเฝ้าสวนให้เพิ่นโอ้ก็เลยฮู้ว่านกอยู่พุ่นหลายโอ้สมพ่อแม่นแล้วเนาะ
แม่ นก สวนหมากไม้สวน ม่วงสวนหยังหลาย
รอบนี้
ว่ามีผู้อยู่ติ
อืม
อุบลรัฐเชียนอุบลรัฐมันมีผู้อยู่ติ
จักแล้วก็สิมีบ่รู้จักแล้ว
บ่มีมันก็สิเป็นเชียนได้ติ
ก็สิมีภูตัวคันว่าซั่นสิเป็นป่าเป็นภูติคันว่าอยู่แถวเขื่อน
มันลงจากภูอะปู
จังว่าก็บ่แม่นคนขอนแก่นเนาะลูกก็บ่รู้คือกันแหละแต่ว่าแม่นละขอนแก่นก็มีภูเขาอยู่แล้วล่ะบ่มีแต่สารคาม
มันสิแม่นอยู่ดอก ถ้าซั่นมันเป็นเชียนบ่ได้ดอก มันว่าเชียนอุบลรัฐ
อืมบัดนี้รอบต่อไปเฮ็ดขึ้นไว้จักอันไปบัดเนี่ย
นี่น่ะกำลังเฮ็ด
ไสเฮ็ดเป็นแบบใดบัดเนี่ยรุ่นเนี่ย
โอ้ยรุ่นนี้ก็ไปหาเชียบ่ได้ก็เฮ็ดแบบงาม
โอ้หาเคียบ่ได้เฮ็ดจังที่แต่ไส
ๆหาเชียบ่ได้
โอ้ก็เป็นจังไดโอ้โอ้เป็นทรงนี้
ตรงนี้
อ๋ออันนี้ก็ได้คือกันละ เป็นนี่แหละว่ามันเป็นไม้ธรรมชาติ
อ่านี่
ก็เอาให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดละ
เอาตัวของมันใส่ของมันนี่แหละมัน
โอ้
กำลังขึ้นในสามหลัง
โอ้คือ เอาค่อยๆเฮ็ดไปนั่นละเออเนี่ย อืม นี่ละเอาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆละพอบ่ต้องฟ้าวดอก แล้วยามใดก็ยามนั้นละ
แล้วยังไงก็จะค่อยส่ง
อืมนี่นะครับโอ้รอบต่อไปนี่เราเฮ็ดเป็นรุ่นนี้บัดเนี่ย อ่ะมาใหม่อีกละอ่ะก็ยังว่าครับมันหาเคี้ยเกี่ยวบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่า ส่วนของผู้ใดได้เคี้ยเกี่ยวก็ ก็ถือว่านั่นนะครับมันก็
ตาตาตีตีก็บ่ได้เฮ็ดออกละเอียดละเอียดดอก มันเป็นธรรมชาตินะ
โอ้นั่นล่ะเอาก็ธรรมชาติอยู่บ่เป็นหยังดอก
คันที่เราออกกันก็สิบ่เป็นธรรมชาติอีกละ
เออไว้จังซั่นละ เดี๋ยวส่วนเคี้ยเกี่ยวเดี๋ยวสิ มื้อใดอากาศดีๆก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าเดี๋ยว สิพาคุณพ่อไปหาเอาเคี้ยเกี่ยวมาเพิ่มอีกอยู่ครับเพราะว่ามันเบิดว่าซั่น
เจ้าว่าพาไหมพอพาไปหา
เตี้ย
ยังว่าสิมีผู้หา
เออเอา
วันนี้ก็ไปหารอเบิ่งแล้วแต่ว่าบ่เป็นตาได้
บ่ได้โอ้บ่เป็นตาได้ เอาเมื่อวานนี่พ่อก็ไปอยู่เตี่ย
เนี่ยพาแม่ไป เอาสินไปส่งเพิ่น
โอ้ก็เลยแวะเบิ่ง
ไปหาเพิ่นทั้งเลาะเอาของงาน
ได้จักอันว่าบัดนี้บ่
บ่มีไปนำ
โอ้บ่มีดไปนำ
แต่ว่าพอไว้อยู่สองสามอันนี้
โอ้พ่อไปอยู่เออเดี๋ยวเขาเจ้าต้องไปเอาซั่น โอ้ครับเราเฮ็ดเทละสามเดี๋ยว นี่ละสามชุดนี้แล้วก็สิเฮ็ด แต่ว่าสามหลังนี้นี่ก็สินี่แหละครับได้เดินทางไปก่อน รายละเอียดเดี๋ยวแต่ละอันเดี๋ยว นะครับ เอาครับที่นี่ก็สิ ให้คุณพ่อ รันให้เบิ่งเป็นอันเป็นอันเนาะครับเอาคุณพ่อจัดการครับเช็คให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง มันเป็นจังได
นี่เด้อ จับทีเลย
โอเค นี่ครับ ก็ต้องเช็คให้เบิ่งสู่อันนะเอาไปมันนะ นี่ครับ อืมโอ้ ตีข้อมืออีกแล้ว <laughs> นี่ครับก็ถือว่า ผ่านสู่หลังนะครับก็มาเนี่ยให้คุณพ่อเราเช็คให้เบิ่ง น้ำหนักของงานนะครับเนาะก็หลายอาจารย์ถามมาครับก็ ประมาณเจ็ดขีดครับผมของคุณพ่อ แต่ว่าไม่บ่ทันได้แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดลังอันนะ
บางอันก็ไม่ไม่
เพราะว่า ลังอันใหม่มันก็ไหม้ครับแต่ว่าลังอันก็ไหม้อันใดถ้าโดนไปอาจจะแห้งก็เก่าครับเพราะว่า
โดนไปก็แหงก็เลย
อ่า เสียงรถผู้ใดมาเนาะบัดเนี่ย
เสียง
<laughs> นี่ครับก็เรียบร้อยทั้งสามหลัง
อืม ทันที
โอ้สงสัย ไทยแขกมาต้นน่ะ ไทยแขกมา อาจารย์คำนี้ครับสวัสดีครับผมเป็นไงครับหมานมาด้วยเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับ
เตะได้เรื่อยอยู่โอ้
กินข้าว
ไปทางไหนมือเนี่ย
กินข้าวไป
เดียว
โอเคสิไปทางไหนมือเนี่ยขึ้นว่า ไปบ่
ไป
ไปโอ้ไป
เอามาแล้วมัน
เอาลงมาแล้ว
เดี๋ยว
เอาทำไมไม่เดี๋ยว
ไปกันเก็บกินข้าวกันเก็บ
เอา
เอาผู้ชายบุกกับท่านไทยแล้ว
เอา
กินข้าวใส่
กินอยู่นี่แหละเนาะ
โอ้ยกินเลยพอน่ะ
ไทยบุกกับท่านนี่แล้ว
เอา
อืม
เอานี่เด้
เออ
นั่งอยู่นี่เด้จังนั้นปิดคลิปแล้วล่ะ
อืม สวนปิดคลิปแล้วครับเอาอาจารย์ไงเขาสวนผมปิดคลิปแล้วว่าซั่นสิพาไปต้อนนกว่าซั่นว่าโอ้
เอาทำไมครับไหม
นกต้นไม้เด้
เออ ลองกินบ้างวะหรอ
ตัวนั้นเนาะ
เด้มันเป็นจังได
ตัวนั้นเนาะไอ้พ่อซะเด้อ
ตัวไหน
ตัวตอนกันมือ มือนี่ยังมือฟ้าให้ยังอ่ะ
ตัวไหนวะ
เอาก็ตัวเขาไปต้อมมันเด้ตัวโคงโกไหม
นกหยัง
นกเขา
พะเนียดอ่ะ
มันมาเบิ่งไก่มันเสีย ไอ้จ้า
เอาตัวไหนเสียเสียเอาตัวไหนเอา
มันคือกันมันถึงเรา
ตัวไหน
เอา
โคกบ้านโกตัวไหนนอ
ตัว
นกพะเนียดอ่ะ
เออ
มือเฮาออกแอบน้ำกันมื้อนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ บักโน้นตุ่มนึงอ่ะ โอ้มันบ่ดีดอกเอาไปหยัง
โอ้ตัวสามเดือนแล้ว
เต้ มันบ่ทันได้นกมันบ่หมาน
เออ
นกบ่หมานนกตัวนั้นนะ เอาเป็นไงครับ
ว่าบินนะ
สวนเอานกพะเนียดไปว่าซั่นว่าเอ้าส่วนสิเป็นจังไดนั่นก็จังว่ากันอยู่ป่าแล้วบัดนี้
เอาลงไปแล้วไหม
ให้ไปนำอยู่เด้เฮ้ยพ่อ
ลงดินลงดินลงไปลงดินเลย
บ่บ่เอานกดินไปเด้อ
บ่ นกดินมันสิเบิดนก
เต้ โอ้เอาสิสิ
บ่ใจมันบักโดกันน้อยเบิด
เต้สิไปไม้ใดสิไปไม้ใดเอาคิดว่ามื้อนี้
เอานั่นล่ะเอาเขา ใส่มือมันบอกว่าแล้วเอานี่มันลงไปใส่มันบ่ขันในแทนมัน
บอกหัวเลยเลย เต้ โอ้ มีเวียกบ่น่ะเอา
เอาไปร้องเบิ่งเบิ่งได้แบบเนี้ยมันเขายัง
เอาไปร้องได้แทนตัวนึงล่ะเด้
เต้
ได้ตัวนึงละ
ลังใดเอาไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
ตัวใดเอาไป
บ่เอานี่แหละไปร้องมันนั่น
พะเนี่ยล่ะ
เออ
เอาพอจังไหนเอาใส่เสาไปเด้
เอาเขาออกเด้
โอ้
ขัดวัดเส้นเหรอ
โอ้พอไปร้องมึงแล้วเต้
เออไปร้องมึงแล้ว
ผ่านอยู่
ได้ตัวนึงแล้ว
เต้ โอ้ยคือบ่บอกมาถ่ายคลิปวันนี้ซั่นน่ะ เพิ่น
โอ้จะมึงอยู่ไหน
เต้เลยบ่ได้เทศให้พี่น้องเบิ่งเลยตัวบัดนี้โอ้ พลาดแฮง โอ้แสดงว่าใช้งานเบิ่งแล้ววะเนาะ
เออใส่งานมึงแล้ว
โอ้ยเอาไปลอยใส่ก้อนกันนะฮะเนี่ย
เสียยาก็ว่าได้
เต้
โอ้เขาจับง่ายอยู่ดอก พะเย็นมานะ
อืม
เข้าไปบ่ทันโดน เสียงบบๆแล้วจะมาดินแห้งๆมาธรรมดาแล้ว
มันก็ดินแห้งเหรอเนาะ
เอานกถือพนีกระดินแห้งละเอานี่ครับ
เบิ่งเนาะคุณเนาะ ตั้งมันขังแท้ใส่ซุ่มเนี่ย
<laughs>
ดินสามารถนำไปตีใบไม้ดังบบบบบบ
อ่ะครับนี่กะ
ผู้ใจผู้ดีอยากออกคนเดียว
อืม โอ้ยแล้วว่า
มันบ่หนีบเด้
เอาสาวลงโอ้ยตัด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 
นี่ครับเดี๋ยวสิได้เอาไปส่งนะครับเนาะก็
บ่มันบ่หนีบเด้
มันลงมากกับปนอย่างก็ซึ่งมันสอด
สิเป็นมืออื่นละครับเบิ่งทรงพอมือนี้คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะ
สอดหัวสอดหาง สอดขาสอดไหล่หมองรู้แต่ว่ามันส่งดินแห้ง
อ่ะครับจะได้ออกป่าละมื้อเนี่ย อาจารย์ใหญ่สวนปิดคลิปแล้วว่าซั่นปิดคลิปเลยแต่
ครับ
อ่ะปิดคลิปเลยก็เอาประมาณนี้นะครับกับ <laughs> คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้
ทายเงาอะไร
กับคุณพ่อเสวียนอ่ะขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ